อ้าวพี่หนูทำไมแต่งตัวสวยแบบนี้คะเนี่ย
อ้าวพี่นกยูงไม่ได้นัดกันไปเที่ยวเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะพี่นกยูงจะพาพี่หนูไปทัวร์สาขาวิชาไฟฟ้ากำลังไงคะพี่หนู
งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่หนูต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ไม่เปลี่ยนชุดเหรอคะ
ค่ะพี่หนู ก็อย่างนี้สิคะพี่หนู ที่แล้วไปทัวร์เทคนิคพื้นฐานมาแล้ว วันนี้พี่นกยูงจะพาพี่หนูมาเอาใจสายช็อตกับสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังค่ะ
จะเป็นยังไงไปพบกับ เอส.เทค on Tour EP 3 ขอโทษด้วยนะคะมาสายไปนิดนึงค่ะ
ก็พี่หนูนั่นแหละแต่งตัวไม่พร้อมสำหรับวันนี้นกยูงก็เลยพามาเปลี่ยนนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับครูพี่หนูครูพี่นกยูงตรงนี้คือโมเดลการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งซึ่ง เอส.เทค ของเราเป็น1 ใน 3ของศูนย์ทดสอบของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะ
จริงอะค่ะงั้นก็ดีมากเลยนะคะไม่ต้องไปทดสอบไกลๆแล้วแสดงว่าเราก็ทดสอบที่ เอส.เทค ที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเด็ก เอส.เทค เราสามารถทดสอบได้เลยแต่ของเราเป็นศูนย์ทดสอบสำหรับบุคคลภายนอกด้วยครับ เรียนช่างไฟฟ้าที่นี่ จะได้เรียนจริงปฏิบัติจริงอย่างปลอดภัยมีอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิด
วันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่พามาทัวร์ที่นี่ขอบคุณมากค่ะ
มาเรียนกันที่สาขาช่างไฟฟ้ากำลังเยอะๆนะครับเจอกันครับ
นอกจากพลังงานไฟฟ้าแล้วที่เทคเรายังมีพลังงานทางเลือกด้วยใช่ไหมคะพี่นกยูง
ใช่แล้วค่ะโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวพี่นกยูงจะพาพี่หนูและน้องๆไปทัวร์ค่ะบนตึกนี้นะคะเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะมีโซลาร์เซลล์ทั้งตึกเลยค่ะพี่หนู
วันนี้สนุกมากเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ เอส.เทค เราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน1 ใน 3 ของจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับนักศึกษาและก็บุคคลทั่วไปค่ะ
น้องๆอยากให้พี่ๆพาไปทัวร์ที่ไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ